ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมาทำบุญกับท่านพระครูวิริยะธรรมนิเทศ ท่านพระอาจารย์ไพเวศนะครับที่วัดป่าวิริยพล แล้วก็ถังน้ำที่เห็นอยู่เบื้องหลังเนี่ย ได้รับการเมตตาช่วยเหลืออนุเคราะห์จากสำนักงานการไฟฟ้า จากอุดรธานี หัวหน้าวลิตเป็นผู้ พาทีมงานไฟฟ้าในจังหวัดสกลนคร ทำเสร็จก็ สวยงามดีงามเนี่ยน้ำก็พร้อมที่จะปั๊มนะครับแต่ประเด็นมันตรงที่ว่า เรายังไม่ได้เตรียมท่อไว้ที่ผ่านมา นี่
ขาดท่อ
ท่อเราก็ยังไม่พอท่อนี้เอาออก4 นิ้วเนาะค่ะอาจารย์
4 นิ้วเอาออกเป็น2 นิ้ว
นี่จะลดท่อลงให้เหลือ2 นิ้วแล้วกระจายไปทั่ววัดเพื่อจะใช้ในกุฏิใช้ใน รดน้ำต้นไม้อะไรต่างๆด้วย ท่อก็เหลืออยู่สักประมาณ100 ท่อนี่มั้ง
100 ท่อน
100 ท่อนนี่แหละถึงจะพอข้อต่อข้องออะไรอีกต่างหากนะแล้วก็ค่าแรงช่างก็ยังไม่มี งั้นก็อยากจะบอกบุญพี่น้องที่อยากจะทำเกี่ยวกับน้ำอาโปธาน้ำเป็นเมตตามหานิยมร่างกายคนขาดน้ำนี่ตายไวได้ ขาดอากาศแป๊บเดียวตายขาดน้ำนานหลายวันตายเหมือนกันแต่ถ้าใครทำเกี่ยวกับน้ำก็จะได้เป็นมหากุศล เป็นเมตตามหานิยมโชคลาภก็อยากจะฝากบุญไว้นะครับ มาช่วยกันคนละเล็กละน้อยวัดก็เหมือนกับบ้านของเราเนี่ยแหละครับไปหาพ่อแม่ไปหาครูบาอาจารย์ยิ่งเราไปใกล้เท่าไหร่เราก็อบอุ่นวัดก็อบอุ่นเราก็ได้บุญนะครับอนุโมทนาบุญสำหรับผู้ที่จะทำไม่ต้องเอาเยอะนะครับ เอาสัก 5-6 แสนบาทเนี่ยคงจะพอแล้วเนาะ <laughs> โอเคครับ